เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้เห็นวัตถุดิบไหมครับ ลูกชิ้นเนื้อของพี่สายชลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ผมหั่นสไลด์ไว้ประมาณ 2 ขีด แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะครับ ผมตำไว้แล้วนะครับ พริกแกงเผ็ดนี่เป็นพริกแกงแดงนะครับ ก็คือวันนี้อยากจะทำแกงเผ็ดลูกชิ้นนะครับ ใส่มะเขือ มะเขือเนี่ยคือผมหั่นแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ถ้ามีมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะ นะครับ แล้วก็ใบโหระพา ใช้กะทิกล่องเหมือนเคย ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลา อาจจะมี เกลือด้วยแล้วก็ผงฟรุ้งฟริ้งด้วย <laughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยครับ วันนี้จะแกงเนื้อ แกงลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นเนื้อใส่มะเขือนะครับ ขั้นตอนการแกงก็เหมือนเดิมเลยครับ แกงเผ็ดนะครับ ก็ตามน้ำมันใส่กระทะแล้วก็ใส่พริกแกงของเราลงไปนะครับผม น้ำมันสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้กะทิกล่องนะครับ มันจะไม่ค่อยแตกมันนะครับ ทีนี้ก็ทำการผัดพริกแกง โอ้ไฟแรงไฟแรง ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ ไฟอ่อนนะครับ พริกแกงเนี่ยครับผมใช้ก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะเลยนะครับ เพราะว่า ผมชอบความจัดจ้านของเขา ผัดให้หอมกลุ่นไปเลย เอาละครับพริกแกงของเราได้ที่แล้วครับผมก็ ใส่เนื้อนะครับ ใส่เนื้อลงไป เนื้อที่ใช้ประมาณ2 ขีดนะครับ กลิ่นพริกแกงหอมจริงเลย วันนี้แดดดีมาก หน้าหนาวแต่ไม่หนาวเลย ครับ <coughs> พอเราผัดเนื้อของเราจะสุกแล้วก็เติมด้วยลูกชิ้นเนื้อของเรานะครับ จัดเต็มเลยครับ <laughs> ผ่าซะก่อนนะครับ คือลูกชิ้นเนี่ยผมผ่านะ นี่ก็เติม น้ำล้างครกที่เหลือ นะครับ หนักจุงเบย ลูกชิ้นนี่ก็คือผ่าซะก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าใครไม่ชอบลูกชิ้นไม่กินเนื้อก็ใช้ลูกชิ้นไก่หรือว่าลูกชิ้นหมูก็ได้นะครับ ที่คุณภาพดีๆหน่อยนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อย เอาล่ะแต่งรสชาติเลยครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ สักนิดหนึ่งผมใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ เพราะว่าตัวกะทิเนี่ยกะทิกล่องนะครับ จะไม่มีความหวานนะ แล้วก็เพิ่มความเค็มพื้นฐานก่อนเลยกับเกลือนะครับ ครึ่งช้อนพอ ถ้าเกิดว่ายังความเค็มยังไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมน้ำตาลไอ้น้ำปลา พูดผิดตลอดเลยเราเนี่ย นี่แหละครับน้ำแกงเดือดแล้วครับชิมรสสักนิดครับว่าความเค็มกับความหวานความเผ็ดเนี่ยได้ยัง อีกนิดนึงกับน้ำปลานะครับเพราะว่ายังเค็มไม่พอแล้วก็ยังไม่หอม ความหวานได้แล้วครับ แต่ทีนี้ถ้าเดือดขนาดนี้นะฮะ จัดไปเลยครับกับ ผักของเรา คือมะเขือพวงแล้วก็ มะเขือเปราะ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พยายาม ให้เขาจมน้ำแกงกันนะครับผักทุกมะเขือเนี่ยจะได้ไม่ดำนะครับ เอาละครับพอน้ำแกงเราเดือดอีกรอบนึงนะครับ แกงสีสวยมาก ทีนี้ลูกชิ้นลอยฟ้องเลยลูกชิ้นกับมะเขือเปราะนี่แยกกันไม่ออกเลย <laughs> จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ซิมเบิงอีกรอบ ความหวานความเค็มพริกแกงหอมความหวานของเนื้อ พอ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วไม่ต้องกระชับรสชาติก็ได้ครับ กะทิที่เหลือจัดไป บางคนจะถนัดในการใช้กะทิสดก็ไม่ผิดเลยฮะ แต่ผมคิดว่า ผมใช้กะทิกล่องแล้วก็สะดวกดีก็เลยใช้ นี่ล้างกล่องด้วยอ้าว ใช้คุ้ม โอเคแล้วครับ ทีนี้ก็รอแค่มะเขือของเราสุกได้ที่ก็ เสร็จแหละจะได้กินข้าวแล้วครับ รอมาตั้งนาน <laughs> กลิ่นหอมจุงเบย แล้วนะครับน้ำแกงเดือดได้ที่แล้วก็ มะเขือของเราเนี่ยสุกแล้วครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ ตกแต่งสักนิดหน่อยนะครับเพื่อ ความสวยงามนะครับต้องมีวัฒนธรรมสักนิดหนึ่งนะครับและความหอมนะครับจัดเต็มกับ โหระพา เมนูแสนประหยัดเพราะว่าได้ลูกชิ้นมาฟรี <laughs> ต้องขอบคุณพี่สายชลจริงๆนะครับเนี่ย เอาละครับทีนี้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊ส ให้ โหระพาของเราโดนน้ำแกงจน เขาส่งกลิ่นหอมได้ดีก็ พอแล้ว โอเคไปจัดจานกันครับผม เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ กับเมนูแสนง่ายก็คือ แกงเผ็ดลูกชิ้นเนื้อแต่ว่าใส่เนื้อด้วยนะ <laughs> สีน้ำแกงสวยๆ สีน้ำแกงอย่างเงี้ยเพราะว่าผมตอนที่ผมตำพริกแกงเนี่ยผมโขลกขมิ้นลงไปด้วยนะเป็นพริกแกงแดงนี่แหละครับ ทีนี้เรามารอกันหน่อยสิครับนี่ฮะ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ นุ่ม เด้งสู้ฟันมาก <coughs> จริงๆอยากจะบอกว่าลูกชิ้นเนี่ยครับ <coughs> ถ้าคุณภาพดีๆหน่อยเนี่ยเอามาทำของคาวได้นะครับ เอามาแกงมาผัดเผ็ดผัด กะเพราผัดโหระพา ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นลูกชิ้นอาจจะต้องขอว่าให้เป็นเกรด A หน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้มีความนุ่มแล้วก็มีความหอมมีความอร่อยของรสชาติ ลูกชิ้นอะไรก็ได้ฮะ หมูหมึกกุ้งไก่ เนื้อ ดูสิฮะ มะเขือก็ไม่ดำนะ ตอนแช่มะเขือเนี่ยครับน้ำที่แช่มะเขือเนี่ยตอนผ่า ผมก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณสัก สักครึ่งช้อนน่ะครึ่งช้อนโต๊ะ ค่อยเลือกนะ รสชาติได้ดั่งใจมากครับ อร่อย พริกแกงที่เราโขลกเองแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยคือมันจะมีความหอม ของเครื่องต่างๆรวมกระทั่งผิวมะกรูดนะครับ ลืมพาน้ำมา เหนียวหนึบมาดีจังเลยครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำนี้แนะนำนะครับอยากให้ลองทำนะครับ จะผัดกะเพราผัดโหระพาก็ได้ฮะ เป็นกับข้าวได้นะครับ ไม่ใช่แต่ปิ้งกินอย่างเดียวนะลูกชิ้นนะ <laughs> จริงๆเดี๋ยวต้องออกไปซื้อ เส้นขนมจีนด้วยฮะเพราะว่า กินขนมจีนนี่เข้ากันมาก ละครับงั้นเอาเป็นว่านะครับ นี่แหละครับเมนูกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับเป็นเมนูแกงเนื้อครับเป็นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อผสมกับเนื้อด้วยเป็นแกง เผ็ดมะเขือพวง ถ้ามีประโยชน์ลองนำไปใช้ดูนะครับผมว่าอร่อยแน่นอนนะครับผมว่ารสชาติผ่านเลยล่ะ เนื้อนุ่ม เอาละฮะวันนี้นายแทนต้องขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะฮะถ้ามีประโยชน์ก็ถือว่าเรามาแชร์กันอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเดี๋ยวก็เจอเมนูหน้านะครับสำหรับวันนี้ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนทั้งข้าวสวยและก็ข้าวปุ้น วันนี้นายแทนขอตัวก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม